สวัสดีครับ ผมเป็นน้อนหมา พันธุ์โกลเด้น ผมมีน้องสาวด้วยนะ น้องสาวผมอีกตัวหนึ่งนอนอยู่ วันๆผมไม่ทำอะไร ชอบกินแล้วก็นอน ชอบให้เขาเกาพุงให้ สบายใจเลย ฮาย น้องอยู่ไหนวะ น้องสาวไปไหนวะ ไปดูน้องสาวผมครับ นี่ไง น้องสาวตัวแสบ ตัวดื้อเลย กัดมัน กัดมันเลย วันๆไม่ทำอะไร มันกัดแต่โซฟาเลย ดื้อจริงๆ น้องสาวผมเป็นผู้หญิงนะ ไม่ใช่ผู้ชาย วันๆไม่ทำอะไรครับ เล่นอย่างเดียว กัดอย่างเดียวเลย ถึงไม้เรียวในมือแม่ผมจะสั่น ผมก็ไม่กลัว แหว่ คืนนี้มาบอกฝันดี บ๊ายบาย ฝันดีครับ